มีผู้หญิงมาเตาะลูกชายเรา มีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะ ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าคุณเนี่ย เป็นใครคะกอดหมอนหนึ่งใบแล้วหมอนใบใหญ่มาก คุณพี่นออายอนายไม่ทันแล้วคุณพี่ เห็นกันทั้งโลกแล้วจ้ะแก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 เปิดเปิดเปิดดู Chuang 2021 แล้วก็โหวตให้เขาซิเขาชื่อแพทริกแล้วก็น้องนายอะลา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  สวัสดีค่ะ ฮัลโหล มาแล้วค่ะ น้ำตาลจาก NP2SIS ค่ะ พอบอกเลยเด็กไทยนะ ตอนอย่างน่ารักมาก รวมถึงแบบมีใหม่ล่าสุดของน้องนาย ไม่พูดไม่ได้ แฟชั่นใหม่ล่าสุด คุณเมืองกันไปเลยจ้ะคุณพี่ แล้ววันนี้น้ำตาลจะมาอัปเดตเวยป๋อให้ด้วยว่าตอนนี้คะแนนความนิยมในเวยป๋อของเด็กฝึก Chuang 2021 ทั้ง 90 คนนะ ตอนนี้เด็กไทยอันดับขึ้นหรือลงแล้วอยู่ตรงไหนกันบ้างก่อนอื่นเลยค่ะ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยการกด Subscribe ช่อง NP2SIS นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยขอบคุณค่ะ มาดูกันจ้ะ เดี๋ยวตามอัปเดตไว้บอกกันดีกว่า ว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากรายการ on air ไปแล้ว 2 EP ทุกคนได้โชว์เรียบร้อย ทุกคนมีเกรดเป็นของตัวเองแล้วเนี่ย ตอนนี้กระแสเป็นยังไง บอกเลยว่าเด็กไทยนะสุดปังคุณพี่ สุดปัง ปัง ปัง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 กระแสแบบว่าโอ้เปี้ยงเหมือนฟ้าผ่าคุณพี่ ดังมากมาดูเวยปอตอนนี้เนี่ย ก็ทั้งหมด 90 เด็กฝึก บอกเลยว่าน้องนายกับน้องแพทริกนะคะ ตอนนี้นะ โอ้โห ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาก ๆ เลย ก่อนรายการ on air น้องนายนะ มีคนติดตามอยู่ที่ 12,372 คน วันนี้ล่าสุดก่อน EP 3 on air ที่น้องจะมาเต้นเพลง Yummy บอกเลยว่ากระแสต้องขึ้นมากแน่นอน ล่าสุดตอนนี้มีคนติดตามน้องทั้งหมด 153,000 บวกบวกหลังจากโชว์ Yummy นะคุณพี่ ขอให้ปังๆ ขอให้คนติดตามเยอะๆ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ใน 90 อันดับของคะแนนความนิยมในเวยป๋อ น้องได้อันดับที่ 22 นะจ๊ะ มาดูน้องแพทริก น้องแพทริกนะ ก่อน on air น้องมีผู้ติดตามทั้งหมด 11,642 หลังจาก on air ไปได้แล้ว 2 EP นะ ตอนนี้น้องมีผู้ติดตามอยู่ที่ 165,000 บวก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 แล้วจ้า แล้วก็คะแนนความนิยมตอนนี้ในเด็กฝึก 90 คนน้องอยู่ที่อันดับ 16อ๋อเก่งมากดีมากใครที่เป็นแฟนคลับถ้ามีไว้ป๋อนะ ไปติดตามไป follow น้องได้นะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีการอัปเดตบ้าง แต่ว่าน่าจะเป็นทีมงานอัปเดต ก็ไปกดไลค์กด repost กดคอมเมนต์ได้นะ ตอนนี้เว้ยป๋อน้องก็มีการ active อยู่เหมือนกัน ก็จะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะโชว์อะไรโชว์อะไรนะ น่าดูมากนี่ก็เป็นสถิติก่อนการ on air EP 3 ที่เด็กๆจะได้โชว์กันนะแพทริกโชว์เพลง Radio น่าดูมาก ส่วนน้องนายโชว์เพลง Yummy บอกเลยว่าเป็นเพลงที่แบบ ปังแน่นอน แล้วมาดูกันเดี๋ยวน้ำตาลจะมาอัปเดตให้ตลอดว่าน้องนายกับน้องแพทริกตอนนี้เนี่ยกระแสในเว่ยป๋อเป็นยังไงบ้าง คะแนนความนิยมเป็นยังไงบอกเลยว่าไม่ธรรมดาใดๆเลยว่าทำไมนะทำไมน่ารักขนาดนั้น เมื่อวานใครเห็นบ้างยกมือใครยังไม่เห็นมามุงกันตรงนี้ น้องนายน้องนายเด็ก3ขวบของเราน่ารักมาก เขียนชื่อติดรองเท้า คุณพี่นออายอนายเขียนชื่อติดรองเท้าเลย นี่มันเป็นแฟชั่นที่สุดฮิตในโรงเรียนอนุบาลหมีน้อยอะนี่ก็ถ้าเกิดว่าพ่อจีนแม่จีนมาคอมเมนต์ว่าไอ้นี่แฟชั่นนี่ฮิตหรือเปล่า บอกเขาไปเลยว่าฮิต ส่วนใหญ่จะเขียนว่ายังไง เด็กชายกรชิต อนุบาล1/3อะไรอย่างเงี้ยหรือแพทริกอนุบาล4/8อะไรอย่างเงี้ยได้ ส่วนใหญ่จะเป็นฮิตอย่างนั้นคุณพี่ น่ารักมากเขียนชื่อรองเท้า เขียนทั้งข้างซ้ายและข้างขวาเลย นาย นาย น้องนาย หนูกลัวรองเท้าสลับกับเพื่อนใช่ไหมลูก ก็คือในห้องอยู่กันหลายคน น่ารักมาก ก็คือในห้องอยู่กันหลายคนไง กลัวรองเท้าสลับกัน วิธีการของน้องนายก็คือแบบว่าน่ารักมากนี่ถ้าเราโฟกัสดูดีๆนะลายมือน้องนายน่ารักมาก ลายมือน่ารักมากนออายอนายนี่นะ ไปซูมดูกันเถอะทุกคน น่ารักมาก มีผู้หญิงมาเตาะลูกชายเรา คุณพ่อคุณแม่จะต้องห่วงมาก เขาบอกว่าไหล่ของเกาซิงเฉินดูอบอุ่นจัง เกียมไม้เรียวเลยนะคะ เพราะว่าเกาซิงเฉินนะ ถึงแม้ว่าจะดูอบอุ่นน่ารักและยิ้มหวานแค่ไหน ตอนนี้เขาเป็นเด็ก3ขวบคุณพี่ เดี๋ยวจะอัปเดตภาพล่าสุดน้องให้ดู โอ้เมิ่งงงเลยจ้าอ่ะเดี๋ยวมาเมากันเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อน อ่านคอมเมนต์ของพี่มันเยอะมาก นี่บอกว่า เอ้ยเฉยนะ เขาเป็นใครน่ะใช่ใช่ล่ะหล่อมาก อาจจะเป็นแบบคนที่แบบไถเว้ยไถเว้ยเพลินๆแล้วก็เอ้ย เอ้ย ใครเนี่ย เขาเป็นใครเนี่ยทำไมหล่อจังเลย มีคอมเมนต์อย่างนี้ไม่ได้มีคอมเมนต์เดียวที่อยู่ดีมาแล้วแบบสะดุ้งสะดุ้งใจ โอ้สะดุ้งใจมาก ใช้คำแบบงงสะดุ้งใจ ใครเนี่ยหล่อจัง นี่บอกว่า อุ๊ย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  ใครน่ะ หนีหน่าเว้ยอ่ะหนีหน่าเว้ยขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าคุณเนี่ย เป็นใครคะอย่างนี้ คนนี้บอกว่าเหินซีฮัวน่ะฉันชอบมากเลย เวลาแบบเราเจอผู้ชายหล่อมากอ่ะ เราจะต้องใช้เสียง8เสียง8เสียง9อ่ะ对不起请问ขอโทษนะคะ พอดีรบกวนถามนิดนึงนะคะ请问น่ะ你哪位อ่ะ你哪位คุณเป็นใครคะอย่างนี้ Oh my god 我喜欢นะ我喜欢นะคนนี้มากเลยนะ ฉันชอบอีกก็เหรินนะฉันชอบอ่ะ คนเนี้ย ฉันชอบมากเลยอ่ะ หน้าตาดีมากเลยอ่ะ好看นะใครนะ รอบออดิชั่นที่คัดเกรด battle กันดุเดือดมาก แล้วก็น้องแพทริกน่ารักมากเลยนะ เขาก็แบบว่าเสียใจเนาะ ยืนร้องไห้ ยืนร้องไห้กลางเวทีเลย เปิดคอมเมนต์กันเลย เวทีนี้เนี่ย เป็นการผสมผสานทุกอย่างลงตัวมากเลย คุณนะเต้นพริ้วเหมือนขนนกเลย คุณเต้นพริ้วเหมือนขนนก แล้วหน้าตาคุณก็หล่อแล้วก็ดูดีมาก เหมือนดอกไม้ที่ถูกซ่อนไว้ในอดีต หล่อจนเป็นตำนานอะเป็นดอกไม้ที่ถูกซ่อนไว้เลย ไม่อยากให้ใครเห็น ไม่ทันแล้วคุณพี่ เห็นกันทั้งโลกแล้วจ้ะ ตอนนี้นะ ปีหน้าต้องติด TCC Asia Award ผู้ชายหล่อที่สุดในโลกแน่นอนฉัน ฟันธงนะ คุณเหมือนแสงจันทร์คุณเหมือนทุกอย่างที่มันดีที่สุดในโลกอะตอนเนี้ยบ้าบอบ้าไปแล้ว น่ารักมาก แล้วก็บอกโอ้โชว์ของคุณอะโชว์ของคุณนะ ดึงดูดมาก ดึงดูดทุกวินาทีที่โชว์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอะฉากจบ ตอนจบของคุณนะ ละสายตาไม่ได้เลยน่านี้เลยรับประกันเลยว่าคุณแฟนคลับคลั่งรักท่านนี้นะ ดูทุกวินาทีแน่นอนนะ แล้วใดๆเลยนะ ไม่ว่าบนเวทีน้องจะใช่จะคูลจะเท่แรปโหด มากขนาดไหนก็ตามล่าสุดคืออะไร น้องกอดหมอน กอดหมอน1ใบแล้วหมอนใบใหญ่มาก หมอนใบใหญ่จนน้องดูตัวเล็กเป็นเด็ก3ขวบไปเลย น้องพกหมอนไปทำงานด้วยแล้ว คือจุดนี้น่าอินดูมาก การกอดหมอนเดินเข้าออกที่ทำงานมันเป็นอะไรที่แบบ ใจคุณแม่นี้นะ นี่ลูกชายชัดๆ นี่โพลูกชัดๆ มาดูคอมเมนต์กัน เป่าเป้ยกอดหมอนน่ารักจังเลยอ่ะ ตี้ตี้เห่าเฮาเชียวเชียแบบพักผ่อนเยอะๆนะ พักผ่อนให้ดีๆเลยนะ คนนี้บอกว่าหนีไทยเลยละบ่าคุณเหนื่อยเกินไปแล้วไหมดูคุณเหนื่อยมากเลยนะ ตี้ตี้วอเตอร์ตี้ตี้น้องชายของฉันเห่าเฮาเชียวเชียวว่ะอ่านพักผ่อนเยอะๆนะ ฝันดีจ้าเนี่ยพักผ่อนเยอะๆนะ นะ我觉得最近你很瘦อ่ะฉันรู้สึกว่าช่วงนี้อ่ะคุณผอมมากเลยอ่ะนี่ก็รู้สึกว่า ทีมน้องจะเป็นทีมแรกที่พักเข้ากินข้าวเลยนะคุณพี่ ทำไมกองทัพต้องเดินด้วยท้อง เพราะฉะนั้นแล้วแฟนคลับท่านต่อไปบอกว่าตี้ตี้น้องชายที่รักของคุณพี่ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็อย่าลืมนะ เติมพลังด้วยการกินเยอะๆนะจูเต้ามา ฉันเป็นห่วงคุณมากเลย กินเยอะๆรู้ไหมนี่ คอมเมนต์ที่แบบน่ารักมากๆ 可爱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 มีประมาณ 100,000 可爱วันนี้ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็น่ารักมากเลยนะ 你辛苦啦คุณทำงานหนักมากแล้วนะนี่ก็โอ้ยอย่า อายไม่ไหวแล้วนะ เพราะว่าอะไร 我很喜欢你อ่ะนี่บอกว่าอายอ่ะ นี่คุณกำลังเลิกงานเหรอเนี่ยหุยสู้เชิบอ่ะกลับหอพักเลยนะกลับหอพักไปนอนเลยนะนี่น่ารักมากนี่ก็แบบเอ๊ะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะ มีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะ น่าคิดมากเพราะว่าทำไมวันนี้ฉันรู้สึกว่าคุณซ่อนตัวจากกล้องล่ะคุณพี่หมอนมันใหญ่แล้วน้องเขาแบบตัวเล็กอ๋อหมอนใบใหญ่มากพกหมอนใบใหญ่มากเพราะว่าเห็นจางเจียหยวนก็พกหมอนไปเหมือนกันแล้วก็เห็นแฟนคลับหลายๆท่านก็บอกว่าเด็กๆไปทำงานแบบว่าข้ามวันข้ามคืนกันเลยมีเวลากลับหอพักน่าจะไม่เกิน4ชั่วโมงด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีการเห่าเฮาชูชีนะวิธีการพักผ่อนที่ดีก็คือพกหมอนไปเลยจ้ะ โอ้ยทำงานหนักมากจริงๆนะอย่างงี้แกฉันเจอผู้ชายหล่อมากเลยอะหนห่าวคานอะหล่อมากอะแกเปิดดู Chuang 2021 แล้วก็โหวตให้เขาซิเขาชื่อแพทริกแล้วก็น้องนายอะลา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 แล้วก็เวลาเจอโพสที่ไหนก็กดเข้าไปดูค้างไว้15วินาทีกด repost กดคอมเมนต์ได้นะก็ทำให้น้องๆคนไทยของเราจะได้มีคะแนนความนิยมในเว่ยป๋อเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วย วันนี้เมาส์กันพอแบบว่าพอกรุบกริบสนุกสนานมากก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP 3 วันนี้ไปละค่ะบาย